สวัสดีทุกท่านถึงเวลาวันนี้นะท่าน เออ บรรยากาศเหมือนฝนจะตกนะท่าน ฟ้ามืดมาแล้วนะฮะ เออ ฝนเหมือนจะตกนะแต่ ก็จะไปต่อกุ้งนะท่าน ฝนเหมือนจะตก ช่างมันตกก็ตก เผื่อได้กุ้งเอาไปจัดจำหน่าย นะครับ เผื่อได้เพิ่มเติมกันเอาไว้ใช้จ่ายนะท่าน เงินเดือน YouTube มัน ได้น้อยลงแล้ว เดือนนี้ อาจจะไม่ถึง แปดพัน ตอนนี้ได้ ห้าพัน แล้วพี่น้องเลย ไม่ถึง ห้าพัน ได้ สี่พัน กว่าๆเกือบ ห้าพัน ต้องทำให้ได้เดือนละ แปดพัน เพราะฉะนั้น ต้องต่อกุ้งเอาไปขายทุกท่านเลย เพื่อที่เอาไว้ใช้จ่าย ต่อกุ้งได้วันละสักหกสิบหรือว่าวันละแปดสิบก็ยังดีนะ ดีกว่าไม่มีรายได้จากที่อื่นเลย รอแต่ใน YouTube อย่างเดียวไม่รอดเลยพี่น้องเอ้ย คิดกันอยู่นะท่าน คิดกับ คนมาเห็ดตอนเช้าเนี่ย ว่าจะหาของไปขาย ตามตลาดไอ้ตามหมู่บ้าน นะครับ เอา รถซาเล้งอ่ะทำเป็นรถพุ่มพวง นะครับหาของกินตอนตื่นเช้าๆน่ะ ไปตลาด เอ่อไปรับของมาขาย ตะเวนขายแต่อย่างนั้นนะมัน มันจะไม่มีเวลาไปทำจิตอาสา เออเวลากว่าจะกลับมาจากขายของก็น่าจะประมาณ สิบเอ็ดโมงเที่ยงนะครับท่าน เพราะถ้าเลาะขายแบบเป็นกิจจลักษณะแบบนั้นน่าจะใช้เวลานาน นะครับ คิดกันอยู่นะว่าสักสักวันหนึ่ง นะสักวันหนึ่งถ้าสมมตินะครับ แก่ตัวไปแล้วนะ สมมตินะถ้าแก่ตัวไปแล้วไม่ไม่มีแรงที่จะไปทำช่วยเหลือสังคมแล้ว ไม่มีแรงที่ไปทำบ้านให้คนยากจนแล้วก็อาจจะ ทำเป็นรถพุ่มพวงเลาะขายของตามหมู่บ้านนะท่าน นะครับตามชนบทนะครับตามที่ไม่มีตลาดนัด นะครับไปขายไปเรื่อยๆเพราะว่าแถวบ้านผมเนี่ยเขาไม่มีใครทำ แถวบ้านผมไม่มีใครทำถ้ามีอ่ะจะขายดีมาก เออ ถ้ามีใครทำเนี่ยจะขายดีมากเราก็ไม่ต้องขายอะไรเยอะแยะมากมาย เออ เราขายเท่าที่เรา ขายไหว อ่า ไปรับพวกผักผลไม้ ขนมนมเนย นะครับ ตามตลาดเอาอาหารตอนเช้ากับข้าวตลาดนะ ปลาทงปลาทูหมู ใส่ใส่รถซาเล้งแล้วก็ไปขายตาม ตามหมู่บ้านที่มันไม่มีตลาด นะครับ อย่างเช่นบ้านไหนอะที่ไม่มีตลาด เช่นบ้านโคกหนองผือ แล้วก็ตามโคกบ้านผมนี่ไม่มีตลาด บ้านโพธิ บ้านน้องหอย บ้านอีกุด บ้านกุดฮู บ้านพลแพง ขับไป ตระเวนไป นะครับ ตระเวนเอาไปขาย รับของจากตลาดสดมาแล้วก็ไปขาย ปิ้งกุ้งปิ้งไก่ พี่น้องเอ้ย ข้าวแกง แกงถุง วันไหนที่เรามีกับข้าวหรือว่าเราทำกับข้าวจากที่บ้านเราก็ตระเวนขายก็ได้ ทำลาบทำก้อย แล้วก็ใส่ถุงเป็นทำเป็นแกงถุง แล้วก็เลาะขาย ให้มันทันมื้อเช้า ไม่เกินเจ็ดโมง นะครับ กับข้าวตอนเช้า นะครับ ต้องไปขายประมาณตีตีห้า ตีห้าต้องออกจากบ้านไปขายของ นะ เออ เราต้องเตรียมของแล้วตีสาม ตีสามตีสี่เราต้องพร้อมแล้ว อันนี้คือพูด พูดเฉยๆนะ ไม่ใช่ว่าจะทำนะท่าน ไม่ใช่ว่าจะทำตอนนี้ ในอนาคตถ้าเกิดไม่มีแรง นะถ้าไม่มีแรงที่จะไปช่วยเหลือสังคม ไม่มีแรงที่จะไปปีนนั่งร้านแล้วก็คงจะ คงจะทำอย่างนั้นนะ เพื่อให้มันมีเงินจุนเจือ ครอบครัวนะครับ เชื่อเถอะผมไม่ผมไม่ ผมไม่อยู่เฉยๆหรอกท่าน ผมไม่เป็นภาระลูกหลานหรอก เออถ้าเกิดแก่ตัวไปแล้วไม่ไม่จะไม่เป็นภาระลูกหลาน จะหาเงินเอาไว้เยอะๆให้ คนที่เขา เอ่อ ดูแลเรา นะครับ สมมุติว่าสักวันหนึ่งเนาะ เราแก่ตัวไปแล้ว เก็บเงินไว้เยอะๆใครดูแลเราเราก็ให้คนนั้นแหละเงิน ทรัพย์สินสมบัติ อืม ตามเปลือกกระตอดอันนะ จีจี้เหรอ ไอ้ลงล่ะ
เป่าปู
ไอ้ลงไม่มานี่เหรอ อันนี้ก็แนะนำเป็นแนวทางนะสำหรับใครที่ อยากจะมีช่องทางในการทำมาหากินเด้อพี่น้อง ลองทำอย่างที่ผมพูดเมื่อกี้นะ ตามหมู่บ้านอะไรต่างๆทำเป็นรถพุ่มพวงอะไรต่างๆนี่โอ้พอได้ขายพี่น้องเอ้ย แถวบ้านเรายิ่งบ้านผมนี่ ไม่มี นะรถขายของแบบนั้นนะถ้าใครมีใครทำนี่จะดีมากเลย รุ่งเลยแหละ คนอุดหนุนเพียบ แต่ว่าต้องขยันนะต้องตื่นแต่เช้าเตรียมของ ถ้าไม่ขยันนี่ไม่ได้ได้พี่น้องก็เจ๊งเลย ตื่นสายไม่มีใครซื้อนะ ตื่นแต่เช้าถ้าใครที่จะขายของตามตลาดนัด อย่างผมเนี่ยผมเคยวิ่งตลาดนัดมาก่อน จะรู้หมดตลาดนัดแถวไหนแถวไหน พังไปแล้วทุกท่าน หรือไม่ก็หาของตามธรรมชาติขายทุกท่าน ถ้าใครหาเก่งนะ ใครหากบหาเขียดหาปูหาปลาหากุ้งแบบผมนี่เก่ง หาเอาไปขายได้วันละเจ็ดสิบแปดสิบร้อย ถ้าเป็นช่วงที่มันมีกุ้งเยอะๆก็ได้วันละสี่ร้อยฮะ สามร้อยสี่ร้อย นะทุกท่านได้แบบไม่ต้อง เอ่อไปรับใครเลย ได้กำไรเต็มๆ เสียเงินแค่ซื้อหัวหาร หัวหารก็ซื้อไว้เป็นสักกระสอบหนึ่งซื้อไว้เป็นสอบใหญ่เลย มันจะได้แบบดูเหมือนไม่ค่อยได้ลงทุนเท่าไหร่ เพราะลงทุนกระสอบหนึ่งมันใช้ได้ปีหนึ่ง หนึ่งกระสอบเนี่ยใช้ได้ทั้งฤดูกาลเลย หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด แปดเก้าสิบสิบเอ็ด สิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหก สิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้า ยี่สิบห้าตัว ไป ไปต่อกุ้ง ฝากไว้ที่นี่ทุกท่านสวัสดีครับ